เครื่องทำน้ำอุ่นที่เราจะมาแนะนำในวันนี้จากแบรนด์ Toshiba รุ่น TWH สามแปด อี เอ็กซ์ เอ็น ที เอช มาพร้อมกำลังไฟ สามพันแปดร้อย วัตต์ รุ่นนี้มาพร้อมสีเทา Morandi Grey นะครับ เป็นสีที่มีเฉพาะแบรนด์ Toshiba เท่านั้นนะครับ พร้อมดีไซน์ที่เรียบหรูดูทันสมัยมากๆ ในส่วนของขนาดตัวเครื่องนะครับ จะมีขนาดความสูงอยู่ที่ สี่สิบสอง เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ส่วนความลึกจะอยู่ที่ แปดจุดสี่ห้า เซนติเมตรรุ่นนี้จะมาพร้อมที่ปรับอุณหภูมิเป็นระบบสัมผัส และหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล มองเห็นอุณหภูมิและสถานะของการทำงานได้ชัดเจน เครื่องทำน้ำอุ่น Toshiba รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมโหมดการอาบน้ำพิเศษ สาม รูปแบบ ให้ความสะดวกสบายในการอาบน้ำ เช่น โหมด Cool ก็เหมาะสำหรับการอาบน้ำในช่วงฤดูร้อน ต้องการความสดชื่นในการอาบน้ำนะครับ โหมด Morning และ Evening ก็จะมีอุณหภูมิที่อุ่นๆ เวลาอาบน้ำจะให้ความผ่อนคลายของร่างกายนะครับ และเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสำหรับการอาบน้ำ หัวฝักบัวสามารถปรับสายน้ำได้ ห้า ระดับตามการใช้งานเลยนะครับ มาพร้อมชุดสไลด์บาร์เลื่อนปรับระดับได้ในส่วนของหัวและสายฝักบัวก็ยังมีในเรื่องของการยับยั้งแบคทีเรียด้วยนะครับ ส่วนของระบบการทำงานและความปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแท้งทำความร้อนแบบทองแดงนะครับ ให้ความทนทานไม่รั่วซึม และที่สำคัญยังเก็บความร้อนได้ดีอีกด้วยครับ ในส่วนของชุดทำความร้อนนะครับ มาพร้อมเกลียวทองแดงคู่นะครับ ช่วยทำความร้อนได้เร็วมากๆ ตัวเครื่องป้องกันฝุ่นละออง น้ำเข้าเครื่อง เลี่ยงการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร และได้ตามมาตรฐานของ ไอ พี ยี่สิบห้า นะครับ ภายในตัวเครื่องก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ จะช่วยตัดการทำงานอัตโนมัติ ในกรณีที่อุณหภูมิน้ำหรือภายในแท้งมีอุณหภูมิสูงเกิน ห้าสิบห้า สูงสุด แปดสิบห้า องศา และความพิเศษของเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้นะครับ ได้รับมาตรฐานสูงสุดด้านความปลอดภัยด้วยมาตรฐาน ห้า วี เอ ยู แอล เก้าสิบสี่ โดยสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งผลิตจากวัสดุที่สามารถป้องกันไฟได้ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติแข็งแรงทนทาน และสามารถทนความร้อนได้สูงมีระบบตรวจเช็คสายดินแบบเรียลไทม์ก่อนตัวเครื่องจะเริ่มทำงาน ในกรณีที่ติดตั้งระบบสายดินถูกต้อง มีระบบตัดไฟรั่ว อี แอล ซี บี ตามมาตรฐานสากล ที่สามารถตัดวงจรการทำงาน เมื่อมีกระแสไฟรั่วได้อย่างรวดเร็ว มาพร้อมระบบแรงดันไฟที่กว้างขึ้น สามารถทำงานได้อย่างปกติต่อเมื่อมีแรงดันไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองร้อยหกสิบสี่ โวลต์ ซึ่งเหมาะกับแรงดันไฟที่ไม่ค่อยเสถียร และระบบนี้ยังสามารถทนแรงดันไฟได้มากถึง สามร้อย โวลต์เลยนะครับ โดยที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายของตัวเครื่อง อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ และในส่วนของการรับประกันสินค้านะครับ รับประกันตัวเครื่อง สอง ปี รับประกันชุดทำความร้อน ห้า ปีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเครื่องทำน้ำอุ่นโตชิบะสำหรับใครที่สนใจทาง Sahaphat TV เรามีสาขาครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เราพร้อมบริการลูกค้าทุกท่านครับ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า คิดถึง Sahaphat TV สวัสดีครับ